จะใช่คนนี้หรือเปล่าที่ใจฉันเฝ้าคอย ก็ไม่เคยจะมีสักครั้ง ที่ใจจะ
ออกกำลังกายแต่เช้าเลยเหรอลูก
ครับแม่
คิดเรื่องราเชลอยู่ใช่ไหม
ผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ เออแล้ววันนี้แม่มีสอบหรือเปล่าครับ
ถามได้ แม่เป็นครูนะเดียวอาชีพครูเนี่ยมันเป็นงานรูทีนไม่เหมือนงานของเดียวหรอก
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งแม่ที่โรงเรียนนะครับ
ไม่ต้องหรอกลูกแม่ไปเองได้ เออนี่ว่าแต่เราเหอะนะ ได้ลาพักร้อนตั้งอาทิตย์หนึ่งใจคอนี่จะไม่ออกไปเที่ยวไหนมั้งเหรอฮะเห็นอยู่แต่บ้านเนี่ยจะครบอาทิตย์แล้วนะลูก
ผมไม่มีลมไปไหนหรอกแม่ ผมหยุดอยู่บ้านกับแม่ดีกว่า
อืมทำมาอ้อน นี่ เมื่อคืนนี้เนี่ยแม่เห็นแจงเขาออกทีวีด้วยนะลูก พักหลังนี้เขาจะดังใหญ่เลยเนาะ เอ๊ะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมาเยี่ยมบ้านเราเลยอะโกรธกันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับแม่พอดีช่วงนี้ต่างคนก็ต่างยุ่งอะครับเลยไม่ค่อยได้เจอกันนะฮะ
นี่ คนเราอะถ้าจะรักกันอะนะ ถึงจะยุ่งแค่ไหนอะก็ควรที่จะหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันบ้าง ระวังนะ แจงเนี่ยเขาเป็นนางแบบ ทั้งสวยทั้งมีชื่อเสียง ขืนอยู่ห่างกันนานๆอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีหนุ่มๆมาจีบแล้วก็คว้าแจงตัดหน้าลูกชายของแม่ไปแม่ไม่รู้นะ
คงไม่หรอกครับแม่แจงอ่ะเขาหนักแน่นพอ เขาไม่ทำลูกชายแม่อกหักหรอกครับ